Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
เอาแล้วครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผม บี บี ที วัน นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Toy Story ซีซั่น สี่ นะครับผมก็มาดูกลุ่มครับ นี่ครับกลุ่ม Toy Story ซีซั่น สี่ ถ้าใครอยากเล่นผมจะวางลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับผมก็แชร์เจ็ดกลุ่มก็จะได้รับตามนี้นะครับผมมี จี ซี อยู่เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งร้อยล้านปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านพันล้านปะร้อยล้านดิเออร้อยล้านแล้วก็รับ point วี ไอ พี หนึ่งร้อยแล้วก็รับ point อาร์ พี สองหมื่นห้าพัน แล้วก็รับ point พี พี ห้าร้อยก็ตามนี้เลยนะครับผมกล่องนี่ก็จะเปิดได้พวกของแรๆในเกมนะซึ่งสมัครเข้าตัวเกมเลยครับรันเข้าตัวเกมก็สมัครเลยนะซึ่งผมจะพามาเข้าเว็บไซต์ warz ไปซึ่งมันเขียนว่า W A R Z นะครับเขียนตามผมว่า T O Y S T O R Y Z ครับ Toy Story นะครับผมก็นี่ครับมันจะอยู่ตัวแรกเลยนะเขียนตามผมเลยอันแรกเลยนี่ครับผมก็เดี๋ยวผมออกจากระบบให้ดูก่อนโอเคถ้าใครกดถูกมันจะขึ้นแบบนี้นะครับดาวน์โหลดก็กดเข้ามาตรงนี้เลยครับผมกดเข้าดาวน์โหลดตัวรันตรงนี้เลยนะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มเซิร์ฟเวอร์ก็กดตรงนี้เลยนะมันก็จะเด้งเข้ากลุ่มให้เลยนะครับผมก็ตามนี้ครับงั้นไปเจอกันตอนเข้าสู่ระบบไปตอนนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมันก็จะขึ้นหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ใครที่สมัครใหม่ผมแนะนำผมจะบอกวิธีรับของนะครับรับไอเทมนะครับตรงนี้ก็กดรับให้หมดเลยครับตรงนี้มันจะรับได้หมดเลยนะครับทุกคนที่สมัครใหม่ก็มากดรับตรงนี้เลยนะครับผมกดเสร็จแล้วก็ไปกดที่ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี ก็คนที่สมัครใหม่มันจะได้ วี ไอ พี เจ็ดนะครับผมแนะนำให้กด วี ไอ พี เจ็ด มันจะมียอดเติมตรงนี้แต่ผมไม่ได้เติมนะอันนี้คือของฟรีของแชร์ผมเล่นมาก็นานพอสมควรแล้วแหละครับก็กดตามนี้เลยครับผมก็เปลี่ยนชื่อไทยอังกฤษได้แล้วแต่ถ้าทุกคนมีพอมันจะใช้ ห้าหมื่นห้าพัน ตอนนี้ผมมี สามหมื่นสามพัน ซึ่งผมมีไม่พอก็ตามนี้นะครับผมงั้นกลับไปดูในเกมกันเลยไปเอาแล้วครับผมก็อยู่ในเกมแล้วก็ซึ่งวันนี้ผมจะไปดูคนพาไปทัวร์แล้วกันนะพาไปทัวร์แล้วก็เดี๋ยวพาไปห้องฟาร์มไปยิงบอสให้ดูว่ามันได้อะไรบ้างแล้วก็พาไปยิงห้องหนึ่งหนึ่งนะครับผมก็ไปกันเลยมาแล้วครับผมงั้นเรามาดูคนออนไลน์กันนี่ครับผมคนออนไลน์โหห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบคนละแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยโอ้โหร้อยบวกแน่นอนครับผมอันนี้แค่เซิร์ฟเล่นปกตินี่คือเซิร์ฟหนึ่งสองสามสี่นี่ที่เขียนว่า headshot นี่คือเซิร์ฟยิงหัวนะครับผมอันนี้คือ headshot คือ no ตัวสั่งทำก็คือห้ามเอาตัวสั่งทำ สองพัน เนี่ยลงไปครับมันจะมีอยู่ ใครที่อยากเล่นก็ มันจะมียิงตัวกับยิงหัวนะครับผมซึ่งยิงหัวอยู่ข้างบนนี่เลย ซึ่งมันจะเขียนว่า headshot นะครับผมเซิร์ฟที่ยิงหัว นี่คือเซิร์ฟฟาร์มฆ่ากันตายนะครับผม คือใครแบบอยากไปยิงกันให้หัวแตกอะตามนี้เลย แล้วก็ ข้างล่างนี่คือ อันนี้คือ headshot มีดตัวตัวสั่งทำนะครับ คือ ใช่ปะวะใช่ headshot เอ้ยก็น่าจะใช่แหละ อันนี้คือ เซิร์ฟมีดตัวโนตัวสั่งทำนะครับ และอันนี้ก็คือมีดแต่ฟันได้แค่หัวนะ คืออันนี้แล้ว อันนี้คือ safe zone คือแบบ โนตัวสั่งทำแต่ยิงหัวตัวได้เลยนะครับผมใครอยากจัดก็ เซิร์ฟนี้เลยครับผมก็ใครสายยิงหัวยิงตัวก็เซิร์ฟนี้แหละครับ แต่ถ้าใครคมคมหัวนี่ สายยิงหัวก็ผมแนะนำให้ตรงนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม ก็นี่ครับเซิร์ฟธรรมดานะ แล้วก็มาดู ตรงนี้คือเซิร์ฟอะไรวะ safe zone อะไรไม่รู้นะ ตรงนี้ น่าจะเป็น เอส เอส สอง นะครับผมท่านผู้ชม ซึ่ง จะหาได้จากการฟาร์มนะ เอส เอส สอง กับเปิดกล่องนะ แล้วก็ พี วี พี แนวเกาะเหล็กนี่ครับ คือแนวเกาะเหล็กมีให้เล่นนะครับผมก็ นี่ครับผม มันจะมีกล่องเกาะเหล็กให้เล่นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปเล่นสอง สอง map เว้ย คือ map เกาะเหล็กแล้วก็ map หนึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับหนึ่งหนึ่งก็มีให้เล่นตลอดนะครับ โอ้โห คนเยอะพอสมควรเลยนะครับผมดูดิ โอเค แล้วก็เซิร์ฟฟาร์มพรีเมียมก็มีคนฟาร์มทุกเซิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวจะพาลงไปทัวร์สักหน่อย ว่าเป็นยังไงว่ายิงอะไรแล้วได้อะไร งั้นเดี๋ยวตัดตอนเข้าเสร็จแล้วครับผมไป เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะพาไปทัวร์นะครับผม อันนี้คือ safe zone นะครับผม ถ้าเราจะออกจาก safe zone ก็นี่ครับ เลย เลยตู้น่าจะลงตรงตู้ดำครับ ต้นไม้แรกนี่ปะเอ้ย ประมาณต้นนี้นะครับผม ถ้าจะออกจาก safe zone เนี่ยก็ระวังกันด้วยพวกที่ดักฟาร์มเซิร์ฟฟาร์มอีกเซิร์ฟหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับผม เราไปดูกันฟาร์มว่าได้อะไรบ้าง ก็ต้องระวังคนไว้ดีๆคือว่า โดนแป๊บเดียวตายนะ นี่ครับของฟาร์มก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่ก็คือของเซิร์ฟเอาไว้เล่น เอส เอส สอง ซึ่งถ้าอันไหน เอส เอส สอง ก็มันจะเขียนติดนะครับ เอส เอส สอง ซึ่งมันก็โหดพอสมควรอยู่นะ สำหรับเซิร์ฟ เอส เอส สอง นะ <laughs> นี่ครับผมกล่องก็แนะนำให้เก็บนี่นะครับ ดีมาก ซึ่งมันดีมากครับท่านผู้ชม อันนี้มีดอะไรไม่เคยไม่เคยเห็นวะ นี่ครับ ซึ่งผมแนะนำให้เก็บกล่องนี้มาเปิดนะครับผม ใครดวงดีก็จะได้ตัวละครใหม่โหดๆไปเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้จะดวงหรือเปล่า โอ้ มีด damage ห้าแสนสอง ซึ่งโหดพอสมควรนะ นี่ครับผม ลองเปิดดู โอ้โห ขี้เกลือ โอ้โห เกลือเลยครับผม เกลือพอ โอ้โห เกลือมาก เค็มปีครับ ดวงคน คนไม่มีดวงก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ย อันนี้ยังได้หัวสองพันมาอยู่ โอเค อันนี้ซึ่งเอาไปเล่นได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าใครดวงนิดนึงก็จะเปิดได้ สี่พัน ครับ ก็เปิดได้ง่ายอยู่นะสำหรับคนที่ผมว่า น่าจะเปิดได้ง่ายแหละคนสำหรับสายฟาร์มนะ ซึ่งในนี้ก็จะเป็นของเว็บสูงนะครับผม ตัวละครผมก็เป็นตัวละตัวละครกล่องสุ่มเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับผม เนี่ยครับ กล่องแพนด้าเนี่ยครับ ซึ่งผมหามาจากไหนอ๋อ ออนไลน์ครับผม ออนไลน์ได้แน่นอนครับผม ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเค งั้นเดี๋ยวตัดไปดูที่เซิร์ฟเกาะเหล็กเลยนะครับผม ป้าย โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในเซิร์ฟเกาะเหล็กแล้วนะครับผม
เองชนะแล้วนะ
ขอลดเสียงคนพูดหน่อย <laughs> เสียงดัง เอาหลุดเลย What the hell โอ้โห หลุดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห งั้นผมขอตัวเข้าก่อนนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้หลุดนะ <laughs> แม่งไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับผม
เองขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นไงอะพี่
เข้ามาละ
มา
ก็ขอลดเสียงเกมเสียงคนพูดแป๊บหนึ่ง
ขึ้นอะไรวะ
ขึ้นตึกอะ
ดังมาก
ก็บักเข้าไปดิ
จะเสียงจะดังมากกว่าผมนะ
มันมีคนยิงเองอะเต็มเลย
<laughs> โอเค ก็เป็นอย่างนี้เลยครับผม ก็วิ่งไวธรรมดาแบบธรรมดาธรรมดามีคนให้เล่นนะครับ ก็สนุกพอสมควรนะครับผม อุ้ย ไม่โดน ว้าว สวยมันไม่ยิงผม
ขึ้นมาดิสัตว์ขึ้นมา
รอด เฮ้ย มาดิ
ขึ้นมาดิ
ตายหนึ่ง
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
มาดิ
ขึ้นมา
มาดิ อ้าย ฮัลโหล ห้ามยิงได้เปล่าข้างในอ่ะ เข้ารอเข้าไปก่อนดิ
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เหี้ย ตาย มาดิ คมเฉย
ขึ้นมายัง
ยอดไปเลย
ขึ้นไม่ได้อะพี่ มันมันลื่น
เอาละครับผมจะตามคนนี้ไป เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย ขึ้นไปยังไงวะนั่น อ๋อ แม่งแบบมันบั๊กเหรอ แบบค่อนข้างที่จะบั๊กเลยนะผมท่านผู้ชม <laughs> ยิงกันยากมากครับผม โอ้โห โอ้ย ไม่โดน โอ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ลั่นวะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอ่ะ อึ๊บ โอ้ ไม่โดน
ไอ้เหี้ยเวโลเวเดียวไอ้เหี้ยเวโลเวโลเว็
อุ้ยโอ้โหตายเลยก มัน <laughs> มันไม่ก็กวนส้นตีนดีนะครับ แบบนี้ก็
อะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะ
มันใช้ได้เลยนะ
เว เวโลเพโง่
ก็กวนตีนดี
ทำไมอ่ะ
ผมไม่แนะ <laughs> ผมไม่แนะนำให้
เรื่องกู
ดีใจอ่ะยิงกูได้ตัวหนึ่ง
ขึ้นมาข้างบนนี้ถ้าใครจะเล่นนะแม่งเล่นยากมากเลย
ไม่ดีใจหรอกยิงไก่อะ
ขึ้นเป็นหรือเปล่าเด็กน้อย
เยส เซิร์ฟนี้แบบ
ขึ้นเป็นหรือเปล่ามึงอะ
คนคนเก่งเยอะครับผมผมบอกเลย คนเก่งเยอะมากเฮ้ย วี เอส ว่ะ
ขึ้นยังไงวะพี่
วี เอส ไม่ปิดบ้านด้วยว่ะ
มันมีคนขึ้นมาได้แล้ว
นี่มึงโดนกูแน่
ขึ้นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมจะโดนเขาหรือเขาโดนผมนะครับผมตอนนี้ ไปไหนแล้ววะ วิ่งไวเกิน ยิงยิงไหนแล้ววะ ไม่เห็นตัวแล้ว ไม่เห็นตัวแล้วอะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยโดนเวทยิงไหนวะ ไม่โดนเว้ย เย็ดหัวแตก เก็บเก็บเลย ไม่เห็นหรอ ไม่อุ้ยไม่ลั่นไม่ลั่นหรอไม่ลั่นหรอหัวเม็ดเดียวพอ
ไปท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
พี่ขึ้นยังไงวะ
ดับเบิลยู เอส พีดับเบิลยู เอส พี มาดิ ไอ้เหี้ยไม่คนหลอย เก็บเอสแป๊บมาผมท่านผู้ชม
แตกว่ะเฮีย
อุ้ยเอ้า
แม่งกูโดนลุมเป็นร้อยเลย
โดนไหนวะ ก็ไม่เป็นไรครับผม แค่นี้แหละที่ผมจะเล่นนะ ไปเจอกันเซิร์ฟหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปนัวเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้ไม่รู้โดนมันยิงจากไหนไม่รู้โอ้โหตายเลยโอเคมีคนอยู่เซิร์ฟหนึ่งหนึ่ง เอ็ม เค หรอไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไรนะลองไปดู เดี๋ยวตัดตอนเข้าเสร็จไปเลย โอเคครับผมก็เข้าเซฟเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะ ลิ้นชอบพันจังเลยเนาะ เอ้าไม่มีคนอีกคลิปหายกำลังลงมาเล่นเลย อืมก็เอาห้าพันไปเล่นนะจะเล่นสักสองเซตนะ โอเคมีคนเข้ามาแล้วไม่รู้ตัวละครอะไรวะ อุ้ยตัวละครเช่าวะ ตัวละครอะไรครับ ตัวละครอะไรอะ ตัวละครอะไรอะ
จะนอนเดียวกันกับนายอะ
น่า น่าจะเช่านะผมว่าไม่เล่นเหรอ
เล่นเล่นเล่น
เล่นทำไมปืนนั้นมายิงอะ มันคือปืนอะไรอะ
ปืนห้าพันครับห้าพันเก่าเก่ากว่าของนายอีก
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ ไม่รู้ว่าปืนเขาแรงหรือเปล่า ก็จะลองออกให้เขายิงดูสักเม็ดหนึ่ง โอ้โหซึ่งผมยิงไม่โดนเขาเลยท่านผู้ชมอุ้ย โอ้ โหปืนอะไรอ่ะ โอ้โกงนะเนี่ยเส้นเท่ากันเปล่าเอาเปล่า
เท่ากันมาดิ
ลองดูครับลองดูมาดิ ผมเอาโปรโมทเซิร์ฟไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่เหรอ
ครับผม
ไม่เชื่อหรอก
โอเคเดี๋ยวดูในเฟซนะ เดี๋ยวผมผมโพสต์ไปแล้วกัน
เป็นตัวห้าพันบ้าเหรอตัวหมดอ่ะ มาเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ตัวหัวสี่พันให้ก็ได้มา
ทำไมตัวละครเอ้ยทำไมตัวลอยแบบนั้นน่ะ
ตัวลอยไงก็เรากดก็กระโดดแล้วเราเอาของไง
ตัวนายตัวเช่าเปล่ามันโหดกว่าหรือเปล่า ตัวนายโหดกว่าเปล่า
เท่ากัน
ใช่เหรอ
ใช่ ก็มีหดก่อนนิดหน่อย
โอ้โหไม่นิดหน่อยแล้วแหละยิงตั้งนานเหลือเก้าสิบอะ
หดก่อนนิดหน่อยมันมันเท่าสองพันอ่ะ
โอ้โหตัวเท่าสองพันผมไม่เล่นเลย <laughs> เซตห้าพันปิวไปแล้วครับสมเซตหนึ่งก็ หาว่าหายากไหมก็สุ่มเว็บได้นะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกครับ ก็ใครมีเยอะออกเป็นสิบเป็นร้อยแน่นอน แต่ไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นละ <laughs> เอาเซิร์ฟอื่นดีกว่า โอ้
ได้ไหมครับ
ตัวละครคิงเลยเหรอผมไม่ไหวอะ
ฮะ
ตัวละครคิงเลยเหรอผมไม่ไหวอะ
โอ้แล้วก็กินกินหมี่พี่ กินหมี่เลยถึกถึกเกิน กินจนหล่อครับ ไปเปลี่ยนตัวมันก็ได้นะ
ซึ่งผมไม่เล่นกับเขาอยู่แล้วนะตอนนี้ <laughs> ตัวเขาโหดกว่าผมเยอะเลยนะครับผมท่านผู้ชม ซึ่งผมยิงอาจจะไม่เข้าแบบเมื่อกี้เพราะว่าตัวละครเมื่อกี้กับตัวละครนี้ก็เท่ากันเลยนะ ซึ่งผมไม่สู้แน่นอน และเขาเล่นเซตโกงด้วย ไม่ใช่ว่าโกงผมไม่มี <laughs> ไม่ซ่อนเซตโนโนตัว โอเคเล่นเซิร์ฟแบบเนี้ย เซิร์ฟนี้ก็คือยิงหัวนะครับผม headshot ก็อาจจะเจอพวกแบบตัวละครอย่างผมนี่ง่ายกว่า แต่ไม่รู้ว่าเซตจะเท่ากันหรือเปล่าแค่นั้น โอเค แล้วตัดตอนลงเสร็จเลยครับไป ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจเธอยังต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที ฮัลโหลครับผม ว้าว เซตอะไรอ่ะ เซตอะไรหรอ
เซตใหม่ครับ
มันโหดกว่าไซปะครับ ผมมารีวิวเซฟครับ
โหดมาก โหดมาก
มีห้าพันไหมครับผมผม
ปืนดาเมจ
ถามว่าจะให้หนึ่งหนึ่งนะผมผมกล้านะ เพราะว่ามันอยู่ที่หัวนะ ใครยิงหัวมากกว่ากันก็ได้ เยสเฮียอย่างเก่า ลองลองเฟซเท่ากันดูผมนะไม่เท่ากัน
โอ้ปัญญาอ่อนจริงๆนะมึงอ่ะไอ้สัตว์บอกว่าขี้เกียจเล่น เหี้ยนรกสัตว์สัตว์ชั่วเหี้ย
<laughs> ก็เกินนะเราอะก็เกินนะ
มายัดแม่
โอ้เกินไปพี่ชาย ซึ่งเนี่ยครับผมยิงตัวจะไม่เข้าเลยนะท่านผู้ชม ยิงตัวจะไม่เข้าเลยนะ ถ้าด่านยิงหัวก็ไม่รู้นะผมผม ผมเล่นเกมทุกเกมก็ ถามว่าโหดไหมก็ผมก็ไม่ได้โหดมาก ดูดิคนนี้เขาคมมากเลยนะครับผม อุ้ยโหมืด อุ้ยคมคมจัดคมจัดครับ โอ้โห คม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  <laughs> เอ้าคมคมอยู่คมอยู่ คมอยู่แล้วเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาการ ว้าวคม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  ซึ่งเซตพวกนี้แต่ก่อนก็เป็น สี่พัน เอ้ย ห้าพัน นะครับผมก็เมื่อก่อนก็แลเหมือนเหรียญเซตเขียวๆอะ <laughs> โอ้ เขาคมจริงๆ คมคมคมใช้ได้ครับคมใช้ได้ มาดิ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 อุ้ยอุ้ยคมแล้วเนี่ยคมมาก โอ้โหเขาคมมากจริงๆครับผู้ชม ผมแทบจะไม่ไหวแล้วตัวละครเขากากกว่าผมอีกนะครับผมท่านผู้ชม ถ้ายืนวัดหัวแบบเมื่อกี้เขาอาจจะสู้ผมไม่ไหวนะ เพราะว่าตัวละครผมมันจะโหดกว่า อุ้ยอุ้ยมืดเลยอ่ะ คมมากครับ คมมาก คนนี้คมมากครับผม มาดูกันครับว่าใครจะชนะมาดิ พี่ชายคมจังครับ
วัดเลยวัดเลยได้ปะวัดเลยได้ปะกูขี้เกียจหนึ่ง
โอ้โห ถ้าพี่จะตายพี่ก็มุดเหมือนกันนั่นแหละ
ดิวัดเลยเฮียไม่ใช่เหรอ
ไปเอาเอาไปเอาแม็กแป๊บ แม็กหมด แม็กเหลือแม็กสุดท้ายละ ก็ยิงจัง
ไอ้เฮียวัดเลยนะไม่เอามุดนะมุดอีกทีกูไม่เล่นละ
โอเคโอเคได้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  มามามา
กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าอะไร
จะตายจะตายจะตาย เอ้า มุดไม่เหรอ
ที่เสียดาย
มุดไม่เหรอ
ห้าม
อุ้ย ไหวไหมเนี่ยผมอะ
สวยพี่มารีสวย
ตาย <laughs> ตายเฉย ขอคงไม่ได้ปั๊มยานะครับผม คงประมาทตัวเองเพราะว่าปืนมันติดคีได้นะ ทอยสตอรี่มันยิงติดคีนะ มันยิงติดคีนะผู้ชมดูดู
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
เนี่ย ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับผม ก็คลิปนี้ก็ถ้า ใครชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แล้ว ถ้าใครอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม ทั้งลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์เซิร์ฟเลยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน